ฟอร์มโหดต่อเนื่อง คอลลาโซ่ ถลุง คาโน จอดป้ายยก 5 ป้องแชมป์โลกสวยหรู ออสการ์ คอลลาโซกำปั้นชาวเปอร์โตริโกเจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกรุ่นมินิมัลเตส2สถาบัน WBO และ WBA ได้คิวดวลหมัดกับเอ็ดวิน คาโนผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันที่เมืองแคนคูนประเทศเม็กซิโกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาคม 2568 โดยนักชกวัย 28 ปีขึ้นป้องกันตำแหน่งไฟต์แรกหลังกระชากเข็มขัดสมาคมมวยโลก WBA มาได้จากน็อกเอาท์ CP เฟรชมาตอดีตแชมป์ชาวไทยรวมทั้งยัดเยียดความปราชัยไฟต์แรกให้ด้วย เปิดฉากมาเป็นทางด้านออสการ์ คอลลาโซที่แม้จะตัวเล็กกว่าแต่ก็เดินลุยออกหมัดได้อย่างหนักหน่วงขณะที่ผู้ท้าชิงชาวเม็กซิกันก็ไม่ยอมปล่อยหมัดแลกสวนชนิดไม่มียอมเหมือนกัน เกมการชกมาจบลงในช่วงยกที่ 5 เมื่อแชมป์โลกเดินบุกมากขึ้นไล่ต่อยใบหน้าสลับลำตัวแบบหนักหน่วงจนทำให้เอ็ดวิน คาโนถึงกับเดินเข้ามุมถอดใจไม่ขอสู้ต่อทันทีทำให้ออสการ์ คอลลาโซเป็นฝ่ายเอาชนะ TKO ไปได้ในยกที่ 5 ป้องกันเข็มขัดแชมป์โลกเอาไว้ได้อย่างสวยหรูจากชัยชนะในไฟต์นี้ทำให้ออสการ์ คอลลาโซแชมป์โลกรุ่นมินิมัมเวท2สถาบัน WBO และ WBA เพิ่มสถิติเป็นชนะรวด 12 ไฟต์ชนะน็อก 9 ครั้ง และไม่เคยแพ้ใครต่อไป ไปดูชัดๆ น็อกเอาท์แชมป์โลกชาวไทยโดนอะไรแพ้น็อกครั้งแรกในชีวิตคลิปแค่อดทนรอเวลา คอลลาโซเผยที่เด็ดปิดเกม น็อกเอาท์กระชากแชมป์โลกตามแผน กรรมการโบกมือยุติ น็อกเอาท์พ่าย TKO คอลลาโซ ยก 7 เข็มขัดแชมป์โลกกระเด็น